The Black Series คอลเลกชันนาฬิกาของ Seiko Prospex ที่ถือกำเนิดจากคอนเซปต์ในการถ่ายทอดความงามในยามค่ำคืน จากโลกใต้ท้องทะเลที่มีแสงสีส้มจากไฟฉายใต้น้ำ เป็นแรงบันดาลใจในรุ่นแรก สู่การผจญภัยใหม่กับประสบการณ์ในการเดินป่าสำหรับการตั้งแคมป์ในยามค่ำคืน ท่ามกลางความเงียบสงบ เพื่อดื่มด่ำกับแสงธรรมชาติบนท้องฟ้าจากดวงดาวทั้งกาแล็กซี บางตำแหน่งอาจจะทำให้มองเห็นเป็นแสงสีเขียวเรืองรอง ท่ามกลางความมืดมิดสาดส่องลงมากระทบเงาของต้นไม้ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ Seiko Prospex The Black Series Night Vision Limited Edition รุ่นใหม่ล่าสุด ภายใต้คอนเซปต์ Night Vision ชิ้นส่วนทั้งหมดของนาฬิกาถูกเปลี่ยนเป็นสีดำล้วน ด้วยกรรมวิธีแบบ Hard Coating และตกแต่งพื้นผิวด้านแบบ Matte Surface พื้นผิวที่แตกต่างกันจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างมิติให้กับตัวเรือนนาฬิกา พื้นหน้าปัดตกแต่งด้วยพื้นผิวแบบด้าน เพื่อเป็นการลดการสะท้อนแสง ทั้งยังช่วยขับให้องค์ประกอบต่างๆ บนหน้าปัด ดูลอยขึ้นมาเหมือนกับการมองแบบ3มิติ และเสริมความโดดเด่นด้วยการใช้ Highly Bright Green LumiBrite ที่เข็มนาฬิกาและหลักชั่วโมง ซึ่ง LumiBrite ที่จะใช้ส่องประกายเป็นสีเขียว สามารถส่องสว่างในพื้นที่แสงน้อยได้อย่างยาวนาน และมีประสิทธิภาพมากขึ้น Seiko Prospex The Black Series Night Vision Limited Edition เผยโฉม 3 รุ่นย่อยคือ King Samurai ที่ผลิตทั่วโลกทั้งหมด 8,000 เรือน ในรหัส SRPH97K มีขนาดตัวเรือน 43.5 มิลลิเมตร พร้อมกลไกขึ้นลานอัตโนมัติ 4R35 ที่สามารถสำรองพลังงานลานได้ 41 ชั่วโมง จำกัดการผลิตเพียง 8,000 เรือนทั่วโลก สนนราคาอย่างเป็นทางการที่ 25,900 บาท Field Turtle หรือเต่าบก เป็นนาฬิกาที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานกลางแจ้ง โดยมีรูปคล้ายกับเต่า ที่เป็นนาฬิกาดำน้ำสุดคลาสสิกของไซโก้ ผลิตทั้งหมด 7,000 เรือน ใช้รหัส SRPH99K ตัวเรือนมีขนาด 42.4 มิลลิเมตร พร้อมกลไก 4R35 ที่สามารถสำรองพลังงานลานได้ 41 ชั่วโมง สนนราคาอย่างเป็นทางการที่ 22,000 บาท สุดท้ายกับ Diver Solar ที่มาพร้อมกับกลไกขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ภายใต้รหัส SNE 587P มีขนาดตัวเรือน 38.6 มิลลิเมตร พร้อมสาย Stainless Steel ความสามารถของกลไกโซล่า Caliber V147 สำรองพลังงานสูงสุด 6 เดือน จำกัดการผลิตเพียง 6,000 เรือนทั่วโลก และสนนราคาอย่างเป็นทางการที่ 24,000 บาท นาฬิกา Seiko Prospex The Black Series Night Vision ทั้ง 3 รุ่น วางจำหน่ายแล้วที่เคาน์เตอร์นาฬิกาไซโก้และบูติกไซโก้ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ